ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ 2017 เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เราก็จะมาประเดิมคลิปแรกของปีนี้นะครับ ด้วยการเปิดการ์ดแลกเชลนั่นเองนะครับ มาดูกันว่า ดวงแนวโน้มของปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็นี่นะ มี top 10 ครับ top 30 แล้วก็ +2 ถึงบวก5นะครับ ส่วนปีก็เป็น 06U 10W แล้วก็ EC นะครับ การ์ดเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันนะ ดูดิว่าดวงปีนี้จะเป็นยังไงครับ มันสามารถบอกได้เลยนะว่าปีนี้ควรจะ เสียตังค์ให้มันหรือเปล่า วัดกันที่ 3 ใบนี้ครับ มาอันนี้ก่อนเลย เพราะว่าไม่ได้ลุ้นตำนานลุ้น World Best นะครับ ไปครับ นี่ไง <laughs> มาแล้วดวงปีนี้ ขนาดเปิดได้ 06U นะครับ โอ้โห แต่นะมันก็ได้ตัวไม่ดีนะครับ ต่อที่ top 30 นะครับ ลุ้นตำนานด้วยนะ แล้วก็ World Best ด้วยนะครับ พี่เดแฮงเรานะ โอ้โหแบบมันได้ลุ้นตำนานจริงๆนะเนี่ย แต่มันไม่เห็นวี่แววนะครับ อีกใบหนึ่งครับ รุสฟานิสลอยนะ โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับการเปิดการ์ดแลกเชลนะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ตำนานกันเยอะหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เห็นนี่ไม่มีครับ <laughs> ก็ยังคงยากอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ออกมาหลอกกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เปิดได้ตัวดีๆกันทั้งปีเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ